สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กันช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าผลประกอบการของเรานะคะก็รับทรัพย์เฮดังลั่นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับสองคู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ก็แตกเต็มคาราเบลทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกนะอิงดาวนะเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านคลับบุ๊คค่ะ ผลสกอร์จบลงนะคลับบุ๊กนะคะก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะกับทางด้านอตาลันตาไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งลูกแรกในนาทีที่สิบห้าลูกที่สองนะคะเป็นทางด้านนะคะอตาลันตาตามตีเสมอได้ในนาทีที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็ลูกย้ำชัยในนาทีที่เก้าสิบเป็นทางด้านคลับบุ๊กค่ะที่เป็นฝ่ายเก็บเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็รับทรัพย์กันไปสำหรับคู่แรกของเราส่วนคู่ที่สองนะอิงดาวนะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าค่ะผลสกอร์จบลงเบนฟิก้าเป็นฝ่ายนะคะเก็บชัยชนะกับทางด้านโมนาโกไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สี่สิบแปด เท่ากับว่านะสองคู่ที่เมื่อคืนนี้อิงดาวจัดไว้ให้นะคะแตกเต็มคาราเบลกันเลยค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามผลงานของอิงดาวยังไงฝากเข้าไปกดติดตามผลงานของอิงดาวด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสองคู่ค่ะที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะอิงดาวหยิบยกมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็เป็นบอลนะคะยูโรปาลีกทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวรอบเพย์ออฟนัดแรกนะคู่แรกค่ะเป็นคู่ระหว่างนะคะเฟเรวารอสซี่พบกับทางด้านนะคะวิกตอเรียพักเซนคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างปอร์โต้พบกับทางด้าน เอ เอส โรมาคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเรวารอสซี่นะคะ ได้เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างวิกตอเรียพักเซนนะเกมนี้เตะกันที่สนามกูปามาอารีนาค่ะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่สองนัด เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะคะเป็นการเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปหนึ่งนัดด้วยกันนัดล่าสุดจากกันมาวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะก็เป็นทางด้านนะคะวิกตอเรียพักเซนที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะส่วนค่ะผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีแหละเพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสามเสมอไปสองแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะ อย่างวิกตอเรียพักเซนนะผลงานนะคะโดยภาพรวมนะคะกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นการเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดสองนัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้ทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้ทั้งด้านทีมเยือนอย่างวิกตอเรียพักเซนพวกเขามาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเฟเรวารอสซีก็มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างเฟเรวาซี่ที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะ ที่เรทราคานะคะปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งกับเรทราคานะคะ ได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่หน้าตอนนี้เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเรวาร์ซีเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งห้า แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลนะขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเรวาร์ซีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างวิกตอเรียพักเซนค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคานะคะ สองจุดแปดเจ็ด ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้ว เรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดเก้าเก้า แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดแปดเจ็ด แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างวิกตอเรียพักเซนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งห้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคก่อนด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์เก้า แต่ณตอนนี้นะน้ำนะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดหนึ่งห้า แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะดูจากเรทราคาน้ำแล้วยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างวิกตอเรียพักเซนเลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะก็เป็นคู่ระหว่างปอร์โต้พบกับทางด้าน เอ เอส โรมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้นะคะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง เอฟ ซี ปอร์โต้ค่ะจะเปิดสนามรับการไปเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรมาคู่นี้เตะกันที่สนามเอสตาดิโอดาวกราวนะคะเวลาตีสามตรงค่ะต้องบอกว่านะคะผลงานนะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองและก็แพ้ทางด้าน เอ เอส โรมาไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่เจ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็เป็นการนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะส่วนนะคะฟอร์มนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าทำผลงานก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่ะที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสองเสมอพอเออเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง สองนัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยส่วนทางด้านนะทีมเยือนนะคะอย่าง เอ เอส โรมาค่ะ ผลงานนะโดยภาพรวมนะคะกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะคะกับทางด้านเจ้าบ้านนะเพราะว่านะคะเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดเขาชนะไปสองเสมอหนึ่งแต่แพ้ไปสองแต่นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรมาพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นะคะก็มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปนะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านนะคะเอ่อเจ้าบ้านค่ะอย่าง เอฟ ซี Porto ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอลบสิบค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตลาดหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะเปิดเรทราคานะมาต่อที่เรทราคา สองจุดห้าสาม ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดห้าสาม แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรมาค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเจ็ดศูนย์ นั้นถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา สามจุดศูนย์ศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลลงไปที่เรทราคา สองจุดเจ็ดศูนย์ แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรมาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สาม จุดหนึ่งหก ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาหนึ่งตังค์นะที่เรทราคา สามจุดหนึ่งหก แบบนี้ โอกาสนะที่นะคะทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ แต่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่สองค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างที่จะขยับไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างค่ะ เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเอโรมาเลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่า สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง นะอิงดาวนะคะเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคู่แรกนะอิงดาวนะขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนนะคะอย่างวิกตอเรียพักเส้นค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคานะคะปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราคู่ที่สองอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเอโรมาเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะแล้วก็ติดไปน้องที่เรทราคาเสมอไว้ด้วย แล้วยังไงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงเลยค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับนะสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซึ่งเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่าง สามารถชอบจัดขัดส่วนได้เลยนะเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก วี หนึ่ง ของอิงดาวแล้วสามารถนะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ไลน์ส่วนตัวอิงดาว แอท ไอ เอ็น จี หก แปด แปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะ ที่เข้าไปกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันแล้วนะอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ตามรับชมกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ